แปด วิธีเสริมพลังชีวิตด้วยฮวงจุ้ยหลอดไฟ ติดตั้งตรงไหนถึงจะเฮง เวลาสร้างบ้านเรื่องระบบไฟฟ้า เราอาจยกหน้าที่ให้เป็นของช่างที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรง เราอาจมีตำแหน่งการติดตั้งไฟฟ้าอยู่ในใจ ตามความจำเป็นของการใช้งาน แต่เชื่อไหมว่าตำแหน่งของการติดตั้งหลอดไฟก็มีความสำคัญ เพราะมันส่งผลกับชีวิตของเจ้าของและคนในบ้านเช่นกัน ถ้าเป็นเช่นนั้นมาดูกันดีกว่าว่าไฟแต่ละตำแหน่งมีความสำคัญอย่างไร และต้องติดตั้งตรงไหนถึงจะดวงเฮง หนึ่ง ไฟสองดวง ขวาซ้ายที่รั้วหน้าบ้าน เชื่อกันว่าดวงไฟสองดวงหน้าบ้านจะช่วยดึงดูดโชคลาภเข้าสู่บ้าน โดยต้องเปิดทิ้งไว้ทั้งคืน และถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านร้าง การเปิดไฟทั้งสองดวงทิ้งไว้ให้สว่าง เห็นได้ชัดจะยิ่งช่วยขับไล่พลังไม่ดีออกไป สอง ไฟหนึ่งดวงตรงประตูหน้าบ้าน สาม ไฟบริเวณสนาม หากบ้านไหนมีพื้นที่สนามค่อนข้างกว้าง แนะนำให้ติดไฟส่องสว่างสนาม ไม่ให้มีจุดมืดอับ เพราะการที่ไฟฟ้าไม่สว่างจะยิ่งทำให้เกิดพลังไม่ดี สี่ ยกเว้นไฟที่เปลือยจนเห็นดวงไฟชัดเจนในห้องนอน สำหรับในห้องนอนนั้นเป็นพื้นที่เพื่อการพักผ่อน ดังนั้นควรเลือกติดตั้งหลอดไฟแบบซ่อน หรือเจาะเพดานและติดตั้งไฟแบบซ่อนไว้ เนื่องจากถ้าเป็นไฟแบบที่เห็นดวงไฟชัดเจน แสงจากหลอดไฟจะรบกวนเวลานอนของเจ้าของห้อง ห้า เน้นไฟสว่างในห้องน้ำ เนื่องจากห้องน้ำมักเป็นพื้นที่อับและมีความชื้นสูง ยิ่งห้องน้ำตั้งอยู่ในตำแหน่งที่แสงสว่างส่องไม่ถึง ยิ่งต้องติดไฟให้สว่างมาก หก ไฟสว่างเพิ่มสีสันในห้องทำงาน ห้องทำงานต้องการแสงสว่างเพื่อกระตุ้นให้เกิดความแอคทีฟและสร้างชีวิตชีวาให้กับคนทำงาน ดังนั้นควรเลือกไฟที่มีความสว่างจ้า ไม่เลือกแสงที่สีหม่น เพราะจะยิ่งทำให้ขาดพลัง เจ็ด บันไดต้องติดไฟให้สว่าง แน่นอนว่าตรงบริเวณจุดขึ้นลงภายในบ้าน เราควรต้องเน้นความสว่าง เพราะถ้าบริเวณบันไดไม่สว่างมากพอ อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุ ลื่น หกล้ม หรือตกบันไดได้ แปด ระเบียงต้องติดไฟ บริเวณระเบียงบ้านถือเป็นจุดรับพลังซี่ที่ดี ดังนั้นแนะนำให้ติดไฟในบริเวณระเบียงบ้านเพื่อรับพลัง ซึ่งจะช่วยให้เกิดฮวงจุ้ยที่ดีในบ้านได้